คุณนะครับหลวงพ่อหมอแล้วก็ หลวงตาแชร์นะครับได้ให้โจทย์นี้ไว้นะครับก่อนที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกันนะครับท่านท่านบอกว่า ถามก่อนว่าสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ยหรือสุขภาพของญาติโยมเนี่ยจะแข็งแรงได้อย่างไรนะ เสร็จแล้วเรียนเชิญครับทุกท่านนั่งล้อมวงก่อนนะครับก่อนจะแบ่งโจทย์นะครับก่อนจะแจกโจทย์เชิญเลยครับนะเชิญเลยครับ นะ คิดติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้วันจันทร์เนาะรถติดไหมพี่อุ้ยรถติดไหม ไม่ติดนะโอเคอยู่อยู่ถึงได้หกโมงเย็นใช่ไหม <laughs> กลุ่มหนึ่งครับกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงเลยครับ อ่านั่งล้อมวงเลยครับนั่งล้อมวงเดี๋ยวเอาเก้าอี้หนึ่งตัวไว้สำหรับพระคุณเจ้านั่ง อ่าญาติโยมญาติโยมเรานั่งตรงกลางล้อมวงครับนะล้อมวงกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองและกลุ่มสามครับอ่าเชิญเลยครับ เข้ามาในวงในครับนะ กลุ่มหนึ่งครับนั่งแล้วกลุ่มหนึ่งใครนับหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ใครนับสองอยู่กลุ่มสองครับ อ่ากลุ่มสามมุมนี้ครับกลุ่มสาม นะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อมองเห็นภาพแล้ว ผู้นำชุมชนเราเนี่ยแข็งแรงนะนั่งพื้นได้ทุกคนเลยไม่ธรรมดานะ ที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่ นั่งพื้นไม่ลง
อย่างนี้อย่างนี้นะให้พระคุณเจ้านั่งเก้าอี้แต่ละจุดแต่ละจุดแล้วเราหันหน้าไปหาพระคุณเจ้านะไปหาหลวงพ่อนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งขยับมานี่หน่อยครับเพราะว่ากลุ่มสองเขาจะอิงพิงพิงหลังเขาจะเอาเปรียบเรา <laughs> อ่ะกลุ่มหนึ่งมานี่เลยครับถ้างั้นกลุ่มหนึ่งหลวงหลวงพ่อหมออ๋อขอขออภัยอ่าหลวงพ่อหมอก็ได้ครับหลวงพ่อหมอ มาเลยครับกลุ่มหนึ่ง อ่า กลุ่มสองนู่นครับกลุ่มสอง ไปไปไปนะครับ กลุ่มสองครับกลุ่มสอง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอประธานกลุ่มหนึ่งก่อน <laughs> อ่าโอเค กลุ่มหนึ่งมีสี่คนโอ้ เลขสองทำไมนับเยอะอย่างกลุ่มมามาขยับพี่เสื้อสีชมพูหรือมาอยู่กลุ่มหนึ่งด้วย เออ นะครับนะ นะครับกลุ่มสามหลวงหลวงตานะครับกลุ่มสามหลวงตาประจำกลุ่มสามโจทย์มีดังนี้ครับพี่น้องครับ ขอความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่ผมจะเรียกทั้งหมดเลย <laughs> แล้วก็พี่ๆน้องๆหลานๆทุกคนนะครับ มองมาดูโจทย์ครับ โจทย์มีสามข้อนะสามข้อใหญ่ๆเลยข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพระสงฆ์กับญาติโยมเนี่ยจะแข็งแรงได้อย่างไรทำยังไงถึงจะแข็งแรง อ่านึกให้นึกถึงอะไรครับความความแข็งแรงการดูแลตัวเองให้นึกถึงสี่อของหลวงพ่อหมออ่า ทำอย่างไรอ่า แล้วแต่นะว่าท่านจะเขียนอันที่สองครับข้อที่สองโจทย์ข้อที่สองบ้านวัดชุมชนเนี่ยนะครับราชการจะอบอุ่นมั่นคงได้อย่างไร ระหว่างบ้านและวัดวัดและบ้านขาดกันไม่ได้แน่นะครับเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเราจะอบอุ่นมั่นคงได้อย่างไร โจทย์ข้อที่สามครับ ชุมชนหรือสังคมเนี่ยจะเป็นสุขอย่างยั่งยืนได้อย่างไร อันนี้มันจะสอดรับกับธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติสอดรับสอดรับกับธรรมนูญสุขภาพแห่งชาติด้วยนะครับอ่าท่านจะออกแบบยังไงก็ได้เขียนเป็น mind map เขียนเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับพี่น้องบ้านมะโคงเราเก่งอยู่แล้ว <laughs> นะครับนะ โจทย์สามข้อนี้ถ้าอ่านไม่ชัดถ่ายรูปแล้วไปแชร์ได้ครับถ่ายรูปแล้วไปดูได้นะครับหรือถ้าอ่านชัดแล้วเดี๋ยวจะวิ่งมาดูทีละข้อยินดีครับให้เวลาหนึ่งชั่วโมงโอเคไหมครับ โอ้ <laughs> โอ้เลยนะให้เวลาเต็มที่ครับเพราะวันนี้พระนอนที่นี่เหมือนกัน <laughs> นะให้เวลา นะครับผมไม่บีบไม่บีบรัดครับอ่าไม่บีบรัดไม่บีบคั้นอะไรทั้งสิ้นเอาเป็นว่าให้เวลาเต็มที่ครับนะให้เวลาเต็มที่ เสร็จแล้วเลือกผู้แทนแต่ละกลุ่มมานำเสนอครับนะเชิญเลยครับ นะฮะ เชิญเลยครับอ่าเขียนได้เลย
กวาด ใบไม้ กวาดใบไม้เดินจงกรมบิณฑบาตนะ
ของเรา ของเรามีชุมชนไหนบ้าง วัดอาวุธใช่ไหม ฟ้าใหม่ มี มีชุมชนไหนสาม สามชุมชน เราทำเป็นไมเราทำเป็นแบบไมแมป
พระสงฆ์ก็มีการออกกำลังกาย ออกกำลังกายนะ ต้องตรวจเหมือนกัน
เรามีกล้องหรือเปล่าไม่ถ่ายไว้ ใครมีกล้องก็ ไปถ่ายไว้ถ่ายไว้ของเราไปเพรา ราะว่าเวลากลับไปบ้านจะได้คิดเห็นบ้างอะไรบ้าง
แล้วคือเราเราต้องอธิบายในแต่ละข้อเลยไหมคะหลวงพ่อ
ก็ได้ได้
พระญาติโยมจะแข็งแรงได้อย่างไร
พระญาติโยมจะแข็งแรงได้พระสงฆ์และญาติโยมจะแข็งแรง
ญาติโยมเนี่ย ญาติโยม
มีสุขภาพ
พระสงฆ์และญาติโยม
ข้อหนึ่ง
แค่นี้แหละ
หนึ่งเขียนหนึ่ง
ทำยังไงจะมีสุขภาพ
เออ
ให้สบาย
หรือการดูแล
อารมณ์ดี
ต่างคนต่างต่างคำนึงสุขภาพของกัน
พระสงฆ์ ญาติโยมจะแข็งแรงได้ยังไง ต้องมีการ สำรวจไหม สำรวจดูก่อนไหมว่า สุขภาพพระเป็นยังไงญาติโยมเราเป็นยังไง อ่าในในชุมชนเรามีอะไร
อาการ
แล้วเราจะเรามีข้อมูลนี้ยังไงบ้างมีข้อมูลเก่า
อาหาร อาหารที่มีประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์นะมันกว้าง
พระสงฆ์ต้องมีการสำรวจ นี่ใครใครจะเข้าไปสำรวจก็ใช้อสสอสเข้าไปสำรวจ
ก็เป็นประโยชน์มันก็จบ
อสส
ขอโทษทีนะพี่ผู้ผอแกรีบแกมีอีกประชุม
ไม่ไม่เรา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 ของพระสงฆ์ก่อน
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ปรึกษาพี่สองเรื่องเรื่องพี่
ต้องมีการ
ว่าเออจริงๆแล้วพี่ชมพู่มาพี่ชมพู่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการออกแบบกระบวนการ
ได้ได้
เผื่อจะมีโอกาสได้แบบ
มีการนำอสสไปสำรวจ
จริงๆงบแกมีนิดเดียวไม่ใช่งาน
ต้องเป็นอส สำรวจสุขภาพของอ
ถ้าถ้าพี่สามารถจะช่วย
สามัคคี
งบบางส่วนได้ ค่าอาหารค่าอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบว่าช่วยได้
ยังไงเพราะว่า
แต่วัดเนี้ยเรา
ถ้าเป็นโยม
คือวัดไม่ได้อยู่
อสนำนำ
ว่าเนี่ย
สำรวจสุขภาพ
นี่ไง ก็ ถ้าถ้าเป็นพระ
หมายถึงว่าปฏิบัติปฏิบัติกับท่านยังไง ตักบาตรถามพระด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ถามตรงว่าพระ เออ
สุขภาพ
ที่เป็นประโยชน์
ทีนี้ก็คือว่า ทำยังไงเราจะ สภาพแค่ว่าสภาพแค่ว่าในแต่ละวัดอะ
อ่ะอ่ะอย่างนี้นะครับ ขอขอขออนุญาตนิดนึง
เออแล้วเรา
กลุ่มทั้งสามกลุ่มอ่ะพยายามนึกถึงชุมชนของเจ้าของว่าอ่าแต่ละกิจกรรมในชุมชนเจ้าของอ่ะทำอะไรบ้าง
วัดเรานะป่วย
นึกภาพออกไหม ตามโจทย์อะนะนึกนึกถึงกิจกรรมของเจ้าของในชุมชนที่พวกเราอยู่ ที่พวกเราอยู่ เอาของเราไปตั้งต้นก่อนนะเพราะมันจะไปไม่ได้ เนาะ เอาชุมชนเราว่าเออชุมชนเราเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยทำไงจะมีความสุขกับญาติโยมที่จะแข็งแรงแล้วก็ทำอย่างไร อันนี้อันที่สองนะบ้านวัดชุมชนราชการอบอุ่นมั่นคงได้อย่างไร เอาเอาตัวเราเป็นหลัก เอาตัวเราเป็นหลัก นึกพยายามนึกว่าเอ๊ะ อยู่ชุมชนเราเนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เกี่ยวกับญาติโยม เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับชุมชนเป็นยังไงก็เขียนตรงนั้นออกมาแล้วค่อยมา present เออมามานำเสนอผิดถูกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวท่านพระอาจารย์นะพระอาจารย์หลวงตาแชร์หลวงพ่อหมอพระอาจารย์มหาก็จะแนะนำพวกเราอีกทีหนึ่งให้เรานึกภาพของเราก่อนว่าเราเข้าใจตรงนี้ยังไง เนาะ เอาลองลองลองดูลองดู
ดูแลสุขภาพเด็กดูแล
ให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำ
เราเราเรารู้ว่าพระสงฆ์มีสุขภาพแล้ว เป็นอะไรบ้างอะไรบ้าง เราจะต้องดูแลเรื่องอาหาร
แนะนำแนะนำแนะนำเรื่องอาหาร หรือการหรือการดูแล
ใช่ใช่
ต่อพระสงฆ์ที่อาพาธหรือ ยังไง แนะนำ แนะนำเรื่องอาหาร เรื่อง แนะนำเรื่องอาหาร
ส่วนส่วนอันนี้ก็คือ ถ้ามันจะทำงานคนเดียวถูกไหม การ รู้ไหมว่า ความช่วย ใครจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
การแนะนำเรื่องอาหาร ต่อ พระสงฆ์ที่ อาพาธสุขภาพแข็งแรง แนะนำเรื่องอาหาร และยา และการออกกำลังกาย
ใช้สี่อ ใช้หลักสูตรสี่อ หมายถึงว่าไว้ไว้โอกาสหน้าถ้าว่า
จัดกิจกรรมร่วม
มาช่วยดูแล
จัดกิจกรรมร่วมแค่นั้นมันก็ทีนี้ไปพิเศษว่า ทำกิจกรรม
แนะนำ
ในวันเส
กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมเรื่องสุขภาพ
แนะนำเรื่อง
ความเรื่อง
และการดูแลสุขภาพ และการดูแลสุขภาพ ต่อพระสงฆ์ ดูแลสุขภาพ
อาหารเป็นยา
การออกกำลังกาย การออกกำลังกาย
เออ
โจทย์ข้อแรกก็บอกทำไงจะ
ออกกำลังกายที่เหมาะสม
โจทย์ข้อที่สองทำไงจะผู้ป่วยเออนี่แหละ
ไม่ใช่ไปชวนพระวิ่งพระวิ่ง
ทำยังไงยั่งยืน
ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับพระ
ใช่ไหม อะไร ทำไง เออ แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีมีตัวตัวละครอยู่มีบ้าน
อันนี้ชุมชน ชุมชนจะทำ
ราชการ เออ
เรื่องอาหารการ
คำถามอะไร
ของพระ
อันนี้ก็เป็นตัวละครบ้านวัด
ที่ดีต่อสุขภาพ
เป็นตัวละคร
ต้องต้องต้อง
อันแรกก็อะไร
ทำอาหารให้เหมาะสม
ทำไงที่จะ
ไม่ใช่ไป เออหวานหวานมันเผ็ดอะไรเนี่ย ชุมชนต้องทำ
คุณโยม
ใช่ใช่ให้เหมาะสม
อ๋อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ถวายอาหาร
เออ
ไม่ใช่เราชอบหวานเราถวายหวาน
ช่วยกันณรงค์
มีผักไหมอะไร อาหารที่ดีอาหารที่เหมาะสมกับสุขภาพ
สี่ข้อ
เออ
และเป็นหน้าที่ของชุมชน
ป้าไม่จ่ายตังค์ ไม่เป็นไรทำงาน ทำงานได้ ต่อพระสงฆ์ทั้งหมดเลยไม่อาพาธก็ต้องฉัน
เดี๋ยวได้เยอะเลย
ช่วยกันเลย
แต่ตัวละครมีอยู่แค่นั้นเองคำถามที่พระอาจารย์ตั้งไว้
อันนั้นไปขยายเอาความ
บ้านวัดชุมชนราชการจะเป็นมันเป็นอันนี้แบบข้อสอบเลยข้อสอบ อันนี้ข้อสอง
นี่ข้อสองเรื่องของชุมชน
ข้อสอง
ข้อสองญาติโยมญาติโยม
ญาติโยม อันนี้อันนี้ก็อันนี้เป็นของพระ
แบบยั่งยืน
ญาติโยมก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง
สังคม
ญาติโยม
ถาวรปากอากาศ เอออย่างเงี้ย มีความสุขกับปากอากาศดี
พี่
สุขภาพดี
ใช่ไหม
ยืนทำไง
คุณเขาเขียนเนี่ยตัวโอ้โห
คือที่เห็นกทมกำลังทำเชิง
แข็งแรงได้ยังไง
ญาติโยมก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง
อันแรกอันแรกเป็นของพระ อันนี้อันนี้เป็นของญาติโยมขีดเส้นใต้ญาติโยม
ก็คือ
ญาติโยมก็ต้อง
ญาติโยม
ญาติโยมก็ต้องเหมือนพระสงฆ์ต้องสำรวจ คล้ายๆกัน
ดู
แลสุขภาพของตนเอง
ใต้ญาติโยม
ก็คือ
อยากแข็งแรงได้
นโยบายประสานความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัด ให้ความสำคัญในการเข้มแข็งมากขึ้น
แนะนำ
ญาติโยมจะแข็งแรงได้ ก็ต้องดูแล
เป็นสุขภาพยั่งยืนสุขภาพเป็นไง
ควรจะให้ทำอะไร
ยั่งยืนได้อย่างไร
สำรวจไหม
เออเรื่องของคู่เมืองแต่ว่าเข้าใจว่ามันจะ
ข้อมูลมีอยู่แล้ว
ของตัวเอง
ข้อมูลมีอยู่แล้ว
โดยการโดยการโดยการออกเออโดยการตรวจ
เลยไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย
คัดกรองสุขภาพ
เออ คืออาจจะดูเขาว่าทำอะไรยังไม่ต้องไป
โดยการ
แต่ว่าเขาจะอัปเดต
ตรวจสุขภาพของตนเอง
ให้แบบคุณโคสิต
ตรวจสุขภาพของตนเอง
ที่เราทำทำมาก็ต้องทำต่อไป
เนี่ย
ที่เราทำ
รับเป็นคณะกรรมการ
ระวังเรื่องอาหาร
โดยการตรวจสุขภาพของตนเองออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ทีนี้ ก็คือ ถ้าอย่างนี้วัดใหญ่ ก็จะจะซับซ้อน
คนป่วยนี่คนป่วยนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบออกกำลังกายแล้วเราจะทำยังไง
และก็จะง่ายๆแล้วชุมชนก็ดูเข้มแข็ง
และลดอาหารลดอาหวาน อย่างพูด
อาหารที่เรา
เดี๋ยวต้องไปใช่ไหม
ครอบครัว ครอบครัว ต้องให้การสนับสนุน
ตัวที่ประชุมสส
ต้องทำอาหาร
และเรื่องอาหารการกินใช่ไหม
อันนั้น
ควบคุมเรื่องรส
วันที่เจ็ดใช่ไหม
เรื่องเรื่อง
อันนี้สำคัญใช่ไหมคะ
อาหาร
สำคัญ
รสชาติในการกิน อาหารรสชาติในการกิน
แล้ว
ทำอาหารให้ให้ให้
มันมันช้า
มันเขียนเช้าวันจันทร์หมดเลยอ่ะ
อย่า อย่าเห็นแก่กินมาก
ควบคุมอาหารให้ดีต่อสุขภาพของตัวเอง
บางวันบางวันก็แต่พอถึงเทศกาล
ไม่บางทีมันไม่เกี่ยวกับอายุมันจะต้องเกี่ยวกับสุขภาพ
เบาหวานใหญ่ไปเลย
บางคนแก่แล้วไม่เป็นอะไรก็มีใช่ไหม
เห็นหรือยังเคารพกฎหมาย
ครอบครัวต้องเป็นใจด้วย
ให้ให้ควบคุมอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
ได้ได้
ควบคุมอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
คน
ให้ควบคุมอาหาร
ผู้ป่วยเนี่ย
เช่นลดหวานลดเค็ม
อ่าลดหวาน
แล้วเราก็แยกไปไงแล้วเราจะแยกไปได้ไหม
ก็ที่นัดแกวันนั้นแกนัดแกนัดวันที่สิบเอ็ดเมษายนแกก็ไม่ยอม
ผู้ป่วยต้องเปลี่ยน
สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว
ผู้ป่วย
ใช่ไหม
ผู้ป่วยผู้ป่วยต้องทำยังไง ถ้าเขาป่วยแล้ว
ควบคุมอาหารให้ถูกสุขลักษณะ